พระอาทิตย์กำลังตกนะครับทุกคนสวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้เป็นชายหาดรู้สึกว่าคนน้อยมากเลยก็ไปกันเล่นน้ำนะครับทุกคน
อันนี้เส้นชีวิตดีลูกเนี่ย อายุยืน นี่เส้นยาว
และเรื่องความรัก
เจ็ดสิบห้าขึ้น สมอง ปัญญาดีฉลาด สร้างสร้างฐานะด้วยลำแข้งตัวเองนี่ แล้วน้องก็ประสบความสำเร็จในตัวเองครับ
อันนี้จะมีแฟนเรือไหม
นี่ก่อนนี่อะไรก่อนเนี่ยน้องเกิดวันอะไรอะ
ฮะพฤษภา
วันจันทร์วันอังคารก่อน
จำไม่ได้
เดือนพฤษภาเดือนหกมีหกตัวนะปีอะไรปี มาลงมาเสงวัว
มาลงงูใหญ่
เขาบอกปีมะโรงใจคอเยือกเย็นถ้ามีคนยั่วยุจะโกรธง่ายแต่หายเร็ว
นี่จริง
น้องชอบผู้หญิงสวยๆ นะมีเท่าไหร่หมดถ้าเกียรติใครบาทเดียวไม่ให้ และและช่วงนี้เธอรักใครชอบใครผู้หญิงรักเธอด้วยนะถ้า ถ้าน้องไม่แต่งงานน้องจะได้เขาเฉยๆนะผู้หญิงจะออกขาวๆหน่อยด้วยงั้นช่วงนี้น้องมีอันนี้วัยเด็กเกือบตายเลี้ยงยากประมาณหนึ่งขวบ
อืม
สมองปัญญาดีฉลาดเธอก็เรียนเก่งแต่ใจรวนเลเรื่องเที่ยวนะครับ
สูงอ่ะอืม
ไปไหนนะทำไม่พอใจน้องกลับบ้านเลยแหละแล้วน้องเกิดวันอะไรครับ
ฮะยี่สิบเก้าเมษา
จันทร์อังคาร
วันเสาร์
วันเสาร์ใจแข็ง เป็นคนไม่ง้อใครหรอกกลัวเสียฟอร์ม
อืม
ไหนลองถ่ายลอง
พี่ครับเก็บกุ้งครับอร่อยได้ซื้อผมหน่อยครับพี่คนหล่อ
ถ่ายหน่อย อ่ะ เอามาเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ไม่ได้กดถ่ายเลย
กี่บาทเนี่ย
สามเอาสามห่อร้อยให้พี่สี่ถุงร้อยเพราะพี่รอ
ไอ้ยา
ให้ทุกคนไหมเนี่ย
ฮะ
ให้ทุกคนไหม
ให้ทุกคน
อ้าว
พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
จ้า
ครับ
ใช่ก็เห็นใน YouTube เปล่า
ที่ขับแท็กซี่
อ่าแสดงว่าไม่เคยไม่เคยเล่นโทรศัพท์ใช่เปล่า
ไม่ใช่ ไปดูไอ้นั่นไหมอะ จอมซีน่า
ที่ ที่
มันไม่ถูก
มันว่า
เดี๋ยวเรามาเล่น เอ่อสระน้ำกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น โอ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย อืม มาเล่นตรงตรงนี้กัน มันลึกไหม โอเคมาก เดี๋ยวมาขึ้นเป็ดกันนะครับ มันขึ้นยังไงวะ เอาใหม่ดิ
เดี๋ยวจับให้ ขึ้นก่อนเลย
เดี๋ยวเรามาต่อเล่นสไลเดอร์นะครับ สไลเดอร์ ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย เจ้าเป็ดเจ้าเป็ดมานี่เลย เดี๋ยวเราว่ายน้ำกันนะครับ เจ้าเป็ดเจ้าเป็ด ว่าย ว่ายว่าย
ตกไม่ตก
น้ำค่ะ เดี๋ยวมาขึ้นสเก็ตบอร์ดนะคะ เด็ก โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่อยู่ แบบนี้เหรอ
ได้
แล้วก็ นั่งได้ไหม ได้นะ
ก็ได้
โอเค นอนแล้วต้องไปนอน